โรงแรมคอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ราคาเริ่มต้นที่ 999,000 บาทเท่านั้น ชีวาเวลเนสเพชรมาลี เมืองแห่งสุขภาวะดีท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่ ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ ภูมิพฤกษา อยากเห็นคนไทยสุขภาพดีมีความสุข
โรงพยาบาลนวมินทร์
นะครับผมอยู่บริเวณชีวาชาเล่นะครับ ซึ่งหลังนี้เนี่ย เพิ่งเสร็จ 100% นะครับ ทำการส่งมอบแล้วก็เข้าสู่กระบวนการจัดสวนแล้วนะครับ ซึ่ง เป็นบ้านในฝันของคนหลาย ๆ คนนะครับ ที่ได้เป็นเจ้าของแต่จริงชีวาชาเล่มีหลังน้อยมากนะครับ มีอยู่ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 4 หลังเอง3-4 หลังนะครับ หลังนี้นี่ก็ เป็นสไตล์ contemporary นะครับ ซึ่งจะไม่มีวัน เชยนะครับ เป็นร่วมสมัยครับ ผมก็ ออกแบบอย่างสุดความสามารถนะครับ แล้วก็เจ้าของก็มีความสุข ที่ได้รับบ้านหลังนี้ไปนะครับดูครับโดยสภาพโดยรอบๆนะครับ แต่เนื่องจากเจ้าของบ้านเนี่ยได้จัดทำการจัด interior แล้วนะครับ โดยมารยาทเนี่ยเราก็จะไม่ เข้าไป รบกวนความ privacy ของเขาครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ผมออกแบบให้เป็นบ้านสองหลังนะครับถ้าเกิดเป็นบ้านสองหลังเนี่ย เห็นได้ชัดนะครับ แต่หลังก็มีฟังก์ชันที่แตกต่างกันนะครับ มีถึง 3 ห้องนอนนะครับ มีระเบียงกว้างนะครับ พอทำเสร็จเนี่ยผมว่า ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ ออกแบบแล้วรู้สึก มีความสุขครับ ที่ได้เห็นงานที่อยู่ในกระดาษแล้วขึ้นเป็นงานสามมิติ รวมถึงเจ้าของ บ้านก็มีความสุขครับ ตอนนี้เขายิ่งสุขหนักกว่าเดิมอีก <laughs> เพราะว่าแผ่นดินไหวนะเขารู้แล้วว่าเขามี sanctuary มีที่หลบภัยเขาแล้ว ชีวาชาเล่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยครับ แล้วเพื่อนบ้านก็เป็นมิตรอย่างมากเลยนะครับ หลายท่านก็ เป็น พ่อค้าเพชร <laughs> เป็นแอร์โฮสเตสนะครับ หลังนู้นก็เป็น สุภาพสตรีไทยที่มีสามีเป็นชาวต่างชาตินะครับ ก็ เขาเริ่มก่อร่างสร้างรูปแล้วเนี่ยเพิ่งส่งมอบได้ไม่เกินได้2 อาทิตย์นะครับ แล้วเริ่มจัดสวนแล้วนะครับ ลงต้นไทรแล้วนะที่เป็นรั้วต่อไปไทรจะสูงสวยมากเลยนะครับ ตรงระเบียงนี่ถ้าขึ้นระเบียงนี่จะเห็นวิวเขาใหญ่360 องศานะครับ ผมว่าบางครั้งชีวิตของมนุษย์เนี่ย เราอาจจะไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้นะครับ บางทีเราอยู่บ้านทำไมหลังละ10 ล้าน 20 ล้าน เพื่ออะไรครับ ผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว นะครับ ได้กินอิ่มนอนหลับนะครับ อายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลาน นี่คือคอนเซปต์ของ The Shiva Sanctuary Shiva Castle และ Shiva Chalet ครับหลังนี้ ผมชอบมาก ๆ เลยครับหลังนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่การตกแต่งภายในครับของ The Shiva Castle ครับซึ่งเราใช้เวลาหลายเดือนครับ กว่าจะตกผลึกอย่างที่ท่านเห็นตรงนี้ครับ หลังจากตกผลึกแล้วเนี่ย จะมีอะไรดีกว่าการที่ทดลองสร้างจริงขึ้นมานะครับและให้คนเข้ามาพักจริงๆเลยนะครับห้องนี้ครับ ที่ผมยืนอยู่เนี่ย เป็นการตกแต่งในสไตล์ contemporary นะครับคือสายร่วมสมัยนะครับ แล้วก็ universal design สำหรับผู้สูงวัยที่ต้องมาใช้ชีวิตที่นี่ครับ ตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปนะครับซึ่งจริง 40 ปีก็ใช้ได้ครับไม่ได้ห้ามอะไร เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยมีประชากรประมาณ 70 ล้านคนนะครับ 30% นะครับเป็นผู้สูงวัยที่มีอายุเกิน 50 ปีหมายความไงครับหมายความว่าตอนนี้เนี่ย เรามีประชากรผู้สูงวัย กว่า 20 ล้านคนเนี่ย aging population เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยคือ mock up ต้นแบบนะครับ ผมเรียกกระบวนการนี้ว่า trial and error ลองผิดลองถูกครับ เข้ามาปั๊บเนี่ยครับบริเวณนี้ก็จะเห็นว่าเราเตรียม pantry ไว้นะครับมีซิงค์ ล้างมือนะครับทำกับข้าวไมโครเวฟนะครับที่วางสัมภาระต่างๆสำหรับใช้ในการ ดำเนินชีวิตแต่ละวันนะครับแต่จริงๆที่นี่ว่าไปแล้วเนี่ยครัวนี่ไม่มีความสำคัญครับ หรือมีความจำเป็นน้อยมากเพราะจากที่นี่เนี่ยเดินมาที่ The Legend นะครับครัวนี่ใช้เวลาแค่ 2-3 นาทีเองนะครับแล้วสามารถที่จะให้เขาส่งอาหารได้เป็นปิโตได้นะครับที่นี่นะครับมีบริการครบถ้วนนะครับ ก็ จากบริเวณนี้ครับ สมมุติว่า เป็นห้อง one bedroom นะครับ one bedroom ก็คือ มี1 living room กับ1ห้องนอนครับขวามือนี่เป็น one bedroom ครับเชิญครับ ที่นี่ครับ ก็มีประตูเชื่อมต่อนี่นะฮะ ผมชอบ one bedroom ครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยผม ต้องการความ privacy สูงสุดก็คือห้องนอนผมเนี่ยนะครับ แล้วก็เวลาผมมีแขกมาเยี่ยมก็มาพักที่นี่ได้ โซฟานี่ก็เป็นทำ sofa bed ได้คือดึงออกมาเป็นห้องพักได้ครับ ทุกอย่างสมบูรณ์พูนพร้อมครับเข้ามาดูว่าข้างในเป็นไงครับตามมาเลยครับ ก็ มีประตูเชื่อมระหว่าง living room กับ bedroom นะครับที่เป็นห้องนอนนะครับ มีที่ทำงานทีวีเชลฟ์วางของนะครับตู้เสื้อผ้านะครับเนี่ยฮะ ซึ่งมีกระจกบานกว้างสำหรับการแต่งตัวนะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ สมบูรณ์พูนพร้อมครับโต๊ะเครื่องแป้ง มีปลั๊กไฟหัวเตียงสำหรับการ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็ ผมว่าชีวิตต้องการอะไรมากกว่านี้นะครับ เนี่ยมีระเบียงกว้างสามารถที่จะนั่นได้นะครับ รวมถึง มีแสงสว่างที่เหลือเฟือนะครับจากบริเวณนี้ก็ มีการออกแบบพิเศษนะครับคือผมออกแบบให้บริเวณนี้เป็นส่วนของการ เตรียมอาหารเล็กๆนะครับ เช่น เกิดดึกๆหิวขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะ มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับรวมถึงนี่ฮะ ทุกคนจะมองข้ามนะฮะ ชั้นวางรองเท้านะครับ ตรงนี้นะครับ มีตู้เย็น เราดึงเอา ซิงค์นะครับ อ่าง ล้างมือล้างหน้าออกมาข้างนอกนะครับตรงนี้ครับ ที่ท่านเห็นตอนนี้คือห้องที่ดีที่สุดของ The Castle นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Studio Type คือห้องเดี่ยว one bedroom นะฮะคือห้องคู่นะครับ หรือ two bedrooms คือตรงนี้คือห้อง ขนาด 2 ห้องนอนนะครับ ก็ ผมพูดเสมอครับว่าความฝัน ความหวังเป็นของฟรี Hope and dreams are free ผมเคยฝันถึงห้องขนาดนี้ครับ ในราคาที่จับต้องได้นะครับ และการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ก็ไม่ได้ดีนี้แหละครับ ท่านครับผมอยู่ Rain Sport Complex ครับ มีฟิตเนส มีสนามเทนนิสนะครับข้างหลังผมนี่ เป็นอาคาร ขนาด 55 ห้องนะครับ 55 ยูนิตนะครับ เร็วนี้ก็จะมี ชีวา B2 ที่เขาใหญ่คืออาคารหลังนี้ครับ ทุกอย่างก็เดินไปตามครรลองที่ควรจะเป็นครับ ผมเริ่มที่นี่โดยไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวนะครับ ทุ่งโล่งๆว่างๆนะครับ ที่ท่านเห็นนี่คือต้นไม้ปลูกใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวนะครับ สารู้คนรักบ้านวันนี้ก็เต็มอิ่มครับ โลกสวยเหลือเกิน สวยมากเลย เสียงนกร้องดังหมดนะครับ ทุกอย่าง เดินตามครรลองที่ควรจะเป็นครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราแข็งแรงอายุยืนยาว แล้วเป็นร่มโพล่มไทรให้กับ สังคมและคนลูกหลานลูกหลานแล้วด้วยนะครับ อย่างผมอายุ66 แล้วนะผมต้องแข็งแรงครับ จะต้องไม่เป็นภาระกับลูกหลานผมครับ วันนี้สารู้คนรักบ้านก็มีแค่นี้ครับ พบกันสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าประมาทนะครับ
อาจารย์เชียวผู้มั่นคงสุดยอดจริง เมื่อมองเห็นสิ่งที่เขาได้สร้างสรรค์ ทุกคนต่างสุขล้ำด้วยหัวใจ